ที่ท่านอธิบาย องค์แห่งการ เข้าถึงกระแสธรรม มีอยู่ข้อสำคัญหนึ่งครับฟัง พระสัทธรรม หมายความว่าเราต้องรู้วิธีฟัง แล้วก็วิธีรู้ ธรรมะแบบไหนเป็นธรรมจริงและธรรมไม่จริง การฟังนั้นท่านบอกว่าต้องฟังด้วยความเคารพ อย่างครูบาอาจารย์ก็ท่านบอกว่า อย่าฟังแค่หูนี่ท่านพ่อเฟื่องเคยพูดไว้ ฟังดีหมายความว่าอย่าฟังแค่หูต้องฟังด้วยใจ ก็ให้ ความสนใจ เอาใจใส่ในการฟัง และฟังด้วยความเคารพ พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้มี องค์ห้า ในการฟัง ที่จะเปิดโอกาสให้เราถึงธรรมได้ สามข้อแรกเกี่ยวกับความเคารพ หนึ่งเคารพในคนที่กำลังพูดอยู่ บางทีเขาเป็นคนยากจนบางทีเขา ไม่ค่อยจะเก่งในทางภาษา แต่ เราไม่ได้วัดคนที่ สอนธรรมะด้วยสิ่งเหล่านี้คิดถึงครูบาอาจารย์ ท่านมาจากทางอีสานซึ่งสมัยนั้นคนทางภาคกลางก็ดูถูก <coughs> เวลาท่านลงมากรุงเทพ บางคนไม่ยอมฟังท่าน ไปฟังก็ฟังเฉยๆก็ไม่ได้ประโยชน์ ไอ้คนที่ได้ประโยชน์ก็คิดขึ้นมาได้ ว่าธรรมะที่นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่มีการศึกษามากหรือน้อย หรือมีฐานะสูงหรือต่ำมันขึ้นอยู่กับความจริงในการปฏิบัติ คนที่ฟังด้วยความเคารพจึงได้ประโยชน์ ข้อที่สอง ให้ความเคารพในเนื้อหาของธรรมะ เราฟังแล้ว พยายามจำไว้ เอามาคิดมาพิจารณา ดูว่าแง่ไหนที่เป็นธรรมะที่ถูก บางครั้งอย่างโวหารอย่างที่ว่าไม่สละสลวย แต่เนื้อหามันดี ข้อที่สามที่ให้ความเคารพก็เคารพในตัวเอง ว่าบางครั้งเราฟังธรรมะชั้นสูงแล้วก็เธอว่าโอ้ฉันปฏิบัติไม่ได้หรอกก็แค่นั้นมันก็ปิด หนทางของเรา ต้องคิดถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนที่ไหนสอนที่จิตใจของคน แต่คนสมัยนั้นกับคนสมัยนี้จิตใจมันต่างกันยังไง มันก็ไม่ต่างกัน กิเลสก็ประเภทเดียวกัน และคุณธรรมก็ประเภทเดียวกัน และเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในจิตใจของเราเท่านั้น ในกายวาจาใจในปัจจุบัน อย่างเช่นท่านสอนถึงลมหายใจเป็นที่ตั้งลมก็อยู่ใกล้ตัวเรา ท่านสอนให้หายใจให้มันรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็พยายามกำหนดดูแล้วก็ทำได้ แล้วท่านบอกให้ปล่อยให้ลมสงบลงไปสงบลงไปแล้วก็ทำได้ หายใจแบบไหนให้มันเกิดปิติขึ้นมาเกิดความสุขขึ้นมา เป็นสิ่งอยู่ที่มีอยู่เฉพาะหน้า เราก็ทำได้ แล้วก็ฟังตามกระแสธรรมไปยกจิตใจของเราไปตามกระแสนั้นด้วย ผลสุดท้ายเราจะได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ ถึงสิ่งที่ไม่เคยถึง เพราะเราเคารพในตัวเราเองว่าเราทำได้ นั่นสามข้อแรก ข้อที่สี่ ให้จิตเป็นหนึ่ง หมายความว่าเราฟังแล้วก็ฟังเฉพาะเรื่องนี้ ที่กำลังพูดอยู่ เรื่องภายนอกเรื่องของโลกนั้นเราวาง เพราะเราถือว่า เราจะรู้เรื่องของธรรมต้องตั้งใจฟัง ถ้าฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็เหมือนกับว่าเรา เปิดโทรทัศน์ มันมีละคร แล้วก็ดูพักหนึ่งแล้วก็หนีออกไปอยู่ที่อื่นกลับมาอีก5 นาที10 นาที ก็สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นเราก็ไม่รู้ มันติดต่อกันไงเราก็ไม่ทราบ ต้องดูให้มันตลอด ไม่ขาดสาย จึงจะรู้เรื่องดีเพราะฉะนั้นต้องทำใจให้เป็นหนึ่ง เรื่องของโลกในขณะนี้ไม่ไปคิดมัน อย่างท่านพ่อลีเคยพูดไว้ บางคนก็รู้จัก เดินเข้าวัด แต่เวลาเข้าวัดคิดถึงเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรียกว่า ตามภาษาของท่านนะ ตีนมันสูงกว่าหัว เหมือนค้างคาว เวลามันนอนมันเอาตีนขึ้นไปข้างบนหัว ห้อยมาข้างล่าง ก็เท้ามันยังรู้จักเดินเข้าวัด ส่วนหัวสมองไม่เข้า เพราะฉะนั้นตั้งใจฟัง หายใจเป็นหนึ่งอยู่กับเนื้อธรรม ข้อที่ห้า โยนิโสมนสิการ เมื่อฟังแล้ว เอามาพิจารณาดูว่าที่ท่านสอนนั้นมันสอนเรื่องทุกข์ให้เราเข้าใจในเรื่องของทุกข์ยังไง และให้กำลังใจให้ความกระจ่าง ในวิธีเจริญมรรค ท่านอธิบายยังไง คือโยนิโสมนสิการหมายก็มารู้จักถามในสิ่งที่ควรถาม ส่วนคำถามไม่ ควรถามก็ทิ้งไว้ไม่สนใจ สิ่งที่ควรถามนั่นเกี่ยวกับอริยสัจสี่ อะไรคือทุกข์ เราจะกำหนดรู้มันยังไง อะไรคือสมุทัยเราจะละมันยังไง อะไรคือนิโรธ เราจะทำให้มันแจ้งยังไง ส่วนมรรคเป็นยังไงเราจะทำให้มันเจริญยังไง นี่แหละคำถามที่ถูกต้อง แต่พูดถึงทุกข์ของใครก็ทุกข์ในหัวใจของเรา สมุทัยก็อยู่ในหัวใจของเรามรรคอย่างเราสร้างขึ้นมาในจิตใจของเราได้ที่เราฟังแบบนี้เรียกว่าฟังถูก แต่ฟังแบบนี้ฟังอะไรก็ได้มันก็เป็นธรรมะทั้งนั้น เคยมีสมเด็จองค์หนึ่งจากกรุงเทพ ก็ไปเฝ้า หลวงปู่มั่นในป่า ทีนี้สมเด็จองค์นี้สมัยก่อนเป็นลูกศิษย์ของเจ้าคุณอุบาลีซึ่งเป็นเพื่อนของท่านอาจารย์มั่น เจ้าคุณอุบาลีจะเข้าไปหาท่านอาจารย์มั่นก็พาลูกศิษย์ไปทีนี้ลูกศิษย์ก็ฟังธรรมะของหลวงปู่มั่นฟังไม่รู้เรื่อง ก็ท่านใช้โวหารของท่านไม่เหมือนโวหารของ หลักสูตรในกรุงเทพ ก็ท่านมักจะดูถูกพระป่า ว่านั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นไม้ ขณะเรา อ่านธรรมะศึกษาธรรมะ ชั้นสูงๆยังมีกิเลสอยู่ยังมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้และพวกนี้ที่อยู่ป่าเขาจะรู้อะไรท่านคิดอย่างนั้น จะมีครั้งหนึ่งหลังจากเจ้าคุณบาลีมรณภาพไป ท่านก็ไปเฝ้าหลวงปู่มั่นก็ถามท่าน ว่าผมอยู่กรุงเทพ มีนักปราชญ์เต็มเมือง เต็มพระนคร แต่บางครั้ง ก็มีปัญหาธรรมะที่เราเองก็แก้ไม่ได้เราจะหาคนแก้ให้ก็ไม่มีใครแก้ได้ ที่นี่ท่านมาอยู่ที่นี่อยู่ในป่าอยู่องค์เดียว เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาท่านจะทำยังไง ถามในเชิงประชด แต่หลวงปู่มั่นบอกว่าเอาเราฟังธรรมะตลอด24 ชั่วโมง เว้นไว้แต่หลับทุกวันทุกวัน ใบไม้ร่วง ก็สอนเรื่องอนิจจัง สัตว์มันร้องขึ้นมาก็สอนเรื่องทุกข์ สมเด็จองค์นั้นก็ ใต้สติเรียกว่าฟังเป็น ก็ท่านจะดี ความหมายในเรื่องการ ทำยังไงถึงจะเข้าใจในทุกข์ทำยังไงจึงจะแก้ทุกข์ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีรอบตัวถ้าเรามาพิจารณาให้ถูกต้อง ที่ท่านอาจารย์มั่นไม่ได้พูดในขณะนั้น แต่สอนท่านพ่อเฟื่อง ก็ท่านพ่อเฟื่องไปอยู่กับท่าน แต่ท่านพ่อ มีตาไหนชอบไปดู เทวดาอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้าง มีวันนึงอาจจะพูดกับพระที่เป็นเพื่อนเพื่อนกัน ว่าเห็นเทวดาที่อยู่ภูเขาลูกโน้นลูกนี้ คืนวันนั้นโดนเลย หลวงปู่มั่นก็บอกกับท่านไอ้ที่เราเห็นนั่นมันเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่น ไม่ต้องไปอวดเขา และไม่ต้องดีใจตื่นเต้นเพราะสิ่งที่เห็นในนิมิตนั้น มันจริงแค่ไหนเราก็ไม่รู้ ท่านก็เล่าว่าท่านบางครั้งก็มีเทวดามาสอนธรรมะกับท่าน บางครั้งก็เห็นพระพุทธเจ้ามาสอนธรรมะ ทีนี้ท่านก็ สำนึกตัวว่า ถ้าหากว่าเราเชื่อตามนิมิตเดี๋ยวจะบ้า เราจะทำยังไง ก็เอาเนื้อธรรมนั้นมาพิจารณา ว่ามันเข้ามาในหลักโยนิโสมนสิการหรือเปล่า มันช่วยให้เข้าใจในเรื่องทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคหรือเปล่า ทำไมเข้าใจ เรียกว่ามันนอกทาง ต้องวางหมด จากนั้นก็พิจารณาว่ามันเข้ากับพระธรรมที่เรารู้อยู่ไหม ถ้าไม่เข้ากันก็แสดงว่าไม่ใช่ ทิ้ง ถ้าว่ามันเข้ากับธรรมะที่เรารู้อยู่แล้ว เราก็ลองลงมือดู ว่าหากว่าปฏิบัติตามนี้จะได้ผลยังไงบ้าง ถ้าผลออกไม่ดีแสดงว่าไม่ใช่ ถึงจะน่าฟังยังไงมีเหตุผลยังไง แต่ถ้าหากว่าปฏิบัติแล้วผลไม่ดี ก็ทิ้ง แต่ปฏิบัติแล้วได้ผลดีแสดงว่าเป็นธรรมะถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ แต่ถ้าหากว่าปฏิบัติแล้วได้ผลดีแล้วก็เป็นธรรมะเท่านั้น นี่เรียกว่าฟังเป็น ส่วนเนื้อหาจะเป็นธรรมะจริงๆนั้น ก็พิจารณาลักษณะเดียวกัน ว่าเมื่อเอามาปฏิบัติมันจะได้ผลยังไงบ้าง นั่นจึงจะรู้ว่าเป็นพระธรรมจริงหรือพระธรรมไม่จริงพระธรรมปลอม ก็ปลอมมีเยอะแยะไป ก็ธรรมะที่แท้จริงนั้น ท่านสอนไว้เพื่อเอามาปฏิบัติก็ธรรมะไม่ได้อยู่ที่คำพูดนะ มันอยู่ที่คุณธรรมในจิตใจของเรา คำพูดนั้นเพียงแต่ว่าแนะนำให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ เมื่อเราทำตามแล้วได้ผลดีแล้วธรรมะที่ปรากฏขึ้นมาในใจนั่นเป็นธรรมะที่แท้จริง อย่างในคำอธิบาย สติปัฏฐาน ท่านสอนถึงคุณธรรมสามอย่างคือสติสัมปชัญญะ อาตาปะและอาตปิ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว อาตาปะก็ความเพียร ในคุณธรรมสามข้อนี้ จะถามว่าข้อไหนเกี่ยวกับปัญญา คำตอบของท่านพ่อลีก็ อาตาปะก็ความเพียร ก็เราไม่เป็นผู้มีปัญญารู้อยู่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนธรรมะเพื่อจะเคิดเฉยๆหรือจะเชื่นชมเฉยๆ ท่านสอนให้ เพื่อให้ทำ นั้นผู้มีปัญญาจึงจะเอาลงมือทำ ส่วนคุณธรรมที่ควรจะได้รับ ที่จะวัดว่ามันทำจริงหรือทำไม่จริง ก็มีเช่น ที่มหาประชาบดี ตอนนั้นที่บวชภิกษุณีใหม่ๆเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ถามพระองค์ว่าขอธรรมะสั้นๆที่จะเอาไปปฏิบัติได้ พระองค์ก็ตอบว่าเอาหลักพิจารณาว่าอะไรก็พระธรรมอะไรไม่ใช่พระธรรม อะไรคือวินัยอะไรจะไม่วินัย มีทั้งหมด8ข้อ แยกออกเป็น3ประเภท ประเภทแรกก็มี เป็นไปเพื่อวิราคะเป็นไปเพื่อความปลดเปลื้องจากเครื่องผูกพันทั้งหลาย นี่ถ้าหากว่าเราฟังธรรมะมันทำให้เกิดราคะขึ้นมาแสดงว่าไม่ใช่ เราแสดงว่าเป็นไปเพื่อความผูกพันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องที่จะช่วยปลดปล่อยจิตใจของเรา ให้ปล่อยวางภาระทั้งหลายที่กลุ่มรุมอยู่ในหัวใจ นั่นก็พระธรรม ประเภทที่สองเกี่ยวกับคุณธรรมภายในจิตใจของเราเช่นมีความเพียร มีความสันโดษ มีการถ่อมตัว อะไรที่จะปลุกจิตใจของเราให้ยินดีที่จะสร้างความเพียรให้มากขึ้นมากขึ้น ก็มันคือพระธรรม บางครั้งเราฟังคนเขาว่า คนที่สำเร็จแล้วใจก็ไม่มีความเพียร เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ความเพียร นี่ไม่ใช่พระธรรม บางคนเขาว่าเราตรัสรู้แล้วจิตใจของเราเป็นพุทธะแล้ว ถ้าเป็นพุทธะแล้วต้องเป็นใจที่ไม่มีความทุกข์ ถ้าอยากมีความทุกข์ก็ต้องมีความเพียร ที่จะแก้ทุกข์ได้ นี่เป็นความวิริยะ สิ่งที่ทำให้ปลูกวิริยะนั้นถูกต้องกับพระธรรม สิ่งที่ทำให้เกิดสันโดษขึ้นมานั้นก็พระธรรมสันโดษในที่นี้หมายความว่าสันโดษกับ วัตถุสิ่งของ ปัจจัยทั้งสี่ มีอาหารเป็นบาตมีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่ที่อาศัย มียาบำบัดโรคถ้าเราพอใจตามมีตามได้ นั่นก็คือพระธรรม แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่ให้ สันโดษคือถ้าเกิดมีอกุศลจิตเกิดขึ้นมาในจิตใจของเราอย่าไปพอใจในนั้น ต้องรีบเร่งกำจัดมันออกไป นั่นธรรมะตอนไหนที่สอนให้ทำแบบนั้นคือธรรมะที่แท้จริง ส่วนการถ่อมตัว เราไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อให้คนอื่นเขาอวด รู้ เรามีอะไรบ้าง ถ้าเราอวด อยากจะอวดเขานั่นไม่ใช่พระธรรม ส่วนประเภทที่สาม เกี่ยวกับ เรากับคนที่อยู่รอบตัวเรา เช่น เราพยายามปฏิบัติเพื่อจะไม่เป็นภาระกับคนอื่นนั่นก็พระธรรม เราไม่ได้คลุกคลีกับหมู่ นั่นก็พระธรรม อย่างท่านอธิบายว่า เหมือนพระที่อยู่ในป่า มีคนเข้ามาหาบางที่ก็เป็นผู้ใหญ่ ใหญ่โตในทางโลก มาถามปัญหาธรรมะ ท่านควรจะตอบ แค่พอให้พอใจแล้วให้เขาไป ไม่ได้สอนเพื่อจะผูกพันกัน นั่นเป็นที่ที่จะไม่ต้องคลุกคลีกับหมู่ นี่คุณธรรม ถ้าหากว่าเราฟังธรรมะแล้วมันจะทำให้เจริญในคุณธรรมเหล่านี้ได้ ก็เป็นพระธรรมพระสัทธรรมก็ทำจริง ถ้าว่ามันสอนตรงกันข้าม เป็นไปเพื่อราคะเป็นไปเพื่อความขี้เกียจ เป็นไปเพื่อความเป็นภาระกับคนอื่น เหล่านี้ไม่ใช่พระธรรม เราจะรู้ได้เพราะเรา รู้จักลงมือทำแล้วก็ตั้งคำถาม อย่างพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าพระธรรมก็จะเจริญไม่ใช่เพราะเราฟังเฉยๆมันจะเจริญเพราะเราขมักเขม้นในการทำมอบตัวเลย แล้วก็มาพิจารณาผลที่เกิดขึ้นมา มาพิจารณาแล้วได้ความรู้ยังไงก็เอาความรู้นั้นมา แก้ไขปัญหา เราจะฟังธรรมะเฉยๆ แต่ว่าเป็นนักธรรมไม่ได้ นักธรรมก็ต้องมอบตัว มอบกายถวายชีวิต แต่ว่าต้องพิจารณาผลที่เกิดขึ้นมาด้วย การปฏิบัติจึงจะเป็นทักษะ เป็นวิชาขึ้นมา ถ้าทำอย่างนี้ได้การปฏิบัติของเราก็จะต้องเจริญ เป็นไปเพื่อความคลี่คลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความรู้ตรัสรู้ภายในจิตใจของเรา เราฟังพระพุทธเจ้าตรัสรู้เราคิดว่าเราเองคงไม่มีทางที่จะตรัสรู้กับเขาได้เลย นี่เรียกว่าดูถูกตัวเอง ทางที่ถูกแล้วก็แต่ว่าท่านสอนที่จิตใจของมนุษย์เราก็คือมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านสอนนั้นมีอยู่ในจิตใจของเรา เราต้องทำใจของเราให้สงบเราจึงจะได้เห็น เราจะได้ประโยชน์จากการฟังธรรมได้เต็มที่